ไปวิ่งเล่นกันสนุกสนานกันใหญ่สองคนพ่อลูกหนึ่งคนกับอีกหนึ่งตัว จะเห็นว่าที่ที่เขาไปวิ่งเล่นกันเนี่ยมันเป็นทุ่งนานะคะ ที่เขาเพิ่งเกี่ยวข้าวออกไปหมดแล้ว เล่นไล่จับกันสนุกสนานเลย สรุปว่าได้ออกกำลังกายวิ่งกันทั้งคู่ทั้งน้องหมาและคน เลยนะที่เขาเรียกว่าชีวิตที่อยู่กับความสุข อยู่กับสิ่งที่เรารัก และการได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีโดยแท้